สำหรับเธอคนนี้ค่ะแน่นอนว่านาทีนี้แทบจะไม่มีใครไม่รู้จักนะคะกลายเป็นคนดังชั่วข้ามคืนค่ะหลังจากที่ออกรายการเนี่ยติดต่อกันอวดอ้างว่าสามารถดึงคลื่นพลังบุญมารักษาโลกแล้วก็สื่อสารกับพระพุทธเจ้า5พระองค์ตามหา5ล้านดวงจิตนั่นเองค่ะแน่นอนก็ว่าสำหรับน้องหญิงนะคะหรือว่านางสาวสรวีอายุ38ปีค่ะซึ่งก่อนมาเปิดสำนักคลื่นพลังบุญเนี่ยทางด้านของช่อง8ได้มีการขุดประวัติออกมานะคะว่าน้องหญิงเนี่ยเป็นนักธุรกิจสวยแซ่บมาก่อนโดยในปี 63 ค่ะเธอได้รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมของดาราวาไรตี้อวอร์ดครั้งที่2ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าพูดจาฉะฉานแตกต่างกับปัจจุบันลิบลับค่ะที่พูดเจ้าข้าเจ้าขานะคะเจ้าตัวเนี่ยเคยเล่าว่าจบปริญญาโทค่ะทางด้านวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะมาทำงานที่บริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งเป็นนักวิจัยและพัฒนาจบได้เพราะว่าทุนแผ่นดินนะคะคือไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้ชีวิตทางโลกกระทั่งยานเปิดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะน้องหญิงเนี่ยเคยถูกจับเหมือนกันเมื่อปี 2561 ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นคดีเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการใช้พลังบุญรักษาคนค่ะก็ถือได้ว่าโอ้โหเรียนจบก็ไม่ธรรมดาโปรไฟล์ก็ดีดีค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ